สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมารีวิวเป็นขนมkitkatนะคะของเนสเล่นะคะนี่ก็จะเป็นกระปุกเล็กนะคะ อันนี้ <coughs> เป็นขนมช็อกโกแลตรสนมสอดไส้เวเฟอร์นะคะ อันนี้ ในกล่องนี้มีอยู่2ห่อนะคะ ก็มีวันเดือนปีหมดอายุนะคะ
ไม่รู้สิพราว ตอนนี้พี่ยังคิดอะไรไม่ออกแล้ว
ก็เดี๋ยวมาแกะ กันเลย
ค้นหาทุกซอกทุกมุมแล้วก็ยังไม่เจอยายพัด ตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย
นี่นะคะ
ไม่อย่างนั้นนะ
เดี๋ยวก็แกะกันเลยนะ
เนี่ย
คะมันจะมีสติกเกอร์ตรงนี้นะคะ
แต่ผมไม่คิดเลยนะ ว่าพวกมันทั้งเกาะเนี่ย
โอเคค่ะ แกะเสร็จเรียบร้อย
เรียกค่าไถ่แบบนี้
เปิดแล้วนะคะ ข้างในก็จะมีเป็น kitkat 2ห่อนะคะ นี่
แจ้งตำรวจไม่ได้นะ แจ้งตำรวจเนี่ย
อันนี้ ซื้อจากเซเว่นนะคะ ก็จะมีตำหนิด้วย
มันกลับมาเล่นงานผมล่ะ ผมก็ซวยสิ ไม่เอาหรอกเอา แล้วคุณจะปล่อยโจรพวกนี้ไปอย่างเงี้ยหรอ
นี่นะคะก็ตำหนิตรงนี้
ก็เท่ากับยอมให้พวกมันทำผิดกฎหมายต่อไปเลยสิ
สีถลอกนะคะก็คือกระปุกมันน่ารักมากเลย ก็เลยซื้อมานะคะ
ผมช่วยพวกคุณตามหาผู้หญิงคนนี้
อันนี้มีวันเดือนปีหมดอายุด้วย อันนี้ราคาแค่ 39 บาทเองนะคะ
แจ้งตำรวจนะ ตัวมันแล้วกัน
วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมไป ซื้อกันด้วยนะคะ ที่ 7-Eleven 39 บาทเท่านั้นนะคะ ได้กระปุกมีหลายแบบมากเลย รู้สึกว่า จะมีอยู่2แบบหรือ3แบบไม่รู้ไม่แน่ใจนะคะ เราเลือกแบบนี้มาเพราะว่ามันน่ารักมากๆ
ตอนแรกในกะจะค้างคืนที่นี่เลยนะ ทำไมพวกนั้นกลับไปเร็วจังวะ
ของเนสเล่kitkatนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
คุณผู้หญิงนะครับ